พี่ไปสู้กับพี่เปอร์หน่อยนะครับ
โอ้ยชิโร่แม่งเร็วอ่ะ
อุ้ย เอ้ย เอ้า อุ้ย ไม่โดน
โอ้แม่ง นี่มัน speed wagon ลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะ ตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate สิบแล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map King Legacy กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะ หากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ไปเติมกันได้เลย โอเคผมมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับ ก็ในเมื่อนะครับมีคนเอ่อขอมาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าพี่ชิโร่ให้พี่ไปสู้กับพี่เปอร์หน่อยนะครับพี่เปอร์ก็คือน้องชาย san kung นะครับหรือจะเรียกว่าเอ่อถ้าเกิดเรียกแบบตามนามแฝงก็คือลูกน้องพี่ซันเมื่อก่อนนะครับนะใช่ไหมพี่เปอร์
รุ่นน้องพี่หน่อย
<laughs> โอเคครับสวัสดีพี่เปอร์ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็อยู่กับพี่เปอร์นะครับ วันนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่สู้กับพี่เปอร์นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้คลิปเนี้ยผม <laughs> อัดอัดตอนหนึ่งกับพี่เปอร์ไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อไม่ได้ตอนนั้นคือแบบไม่ได้บอกพี่เขาว่าเออจะอัดนะครับ ก็ด้วยความที่แบบว่ามันไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับ ก็เลยเออสอนสู้พี่เปอร์ก็อัดไปเลยนะครับ ผมประมาณนี้ก็คือพี่เปอร์ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นไงบ้างครับ YouTube มาแรงนะช่วงนี้
ดีอยู่ดีอยู่
อ๋อดีอยู่นะครับแล้วก็
มาแรง
เออถือว่า
นิดนึงมีคนขอให้สู้ชิโร่เยอะ
อ๋อโอเคครับก็ถือว่าคลิปนี้ช่วยดันพี่เปอร์ไปด้วยเลยนะครับนะฝากไปกดไลค์กดติดตามให้พี่เปอร์ด้วยนะครับนะพี่เปอร์เขาจะได้เป็นหน้าใหม่ไฟแรงเนาะว่านะครับพี่เปอร์เนาะโอเคนะครับช่วยๆกันเนาะแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยถ้าเกิดชอบผมนะครับนะขอบคุณครับผมนะก็เดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้ไว้เลยนะครับนะอันนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับนะหลังจากชาเขียวละนะครับนะก็คืออ่าเรื่องการเอ่อหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับคือทุกคนไม่ต้องเอ่อเม้นขอแล้วนะครับนะไม่ต้องแบบให้ผมไปหนึ่งกับคนคนนี้แล้วนะเพราะผมผมพอแล้วนะครับผมทุกวันนี้ผมต้องบอกก่อนตรงๆว่าผมแทบจะวางมือไปแล้วนะครับก็บอกตั้งแต่คลิปชาเขียวเนาะนะครับเพราะว่าเพราะว่าทุกวันเนี้ยผมจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบแค่เพื่อความบันเทิงพอนะครับนะแค่ไปราคาหัวแบบชิวๆเพื่อความบันเทิงพอนะผมจะไม่ได้จริงจังอะไรมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับนะก็คือผมอาจจะแบบว่าไม่ได้หนึ่งหนึ่งแบบไอ้นี่ละนะครับนะไม่ได้จริงจังแล้วนะครับนะผมอยากทุกวันนี้ผมอยากพักผ่อนมากกว่านะครับอยากอยู่แบบปกติแล้วนะครับนะก็ไม่ต้องไปขอให้ผมหนึ่งเหนือใครแล้วเนาะนะครับนะเพราะว่าผมอยากอยากพักแล้วขอพักผ่อนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็นะอย่างที่ผมบอกในคลิปชาเขียวเลยอ่ะมันไม่มีอะไรจะบอกแล้วอ่ะนะครับก็คือผมทุกวันนี้อยู่กับสังคมเอ่อชีวิตจริงมากขึ้นนะครับผมไม่ค่อยได้อยู่หน้าคอมสักเท่าไหร่แล้วช่วงนี้อย่างว่ามันเปิดเทอมนะครับแล้วผมก็ใกล้จะจบปีสามแล้วนะครับปวชปีสามนะครับใกล้จบแล้วนะก็คือปีนี้ปีสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้ผมต้องขอไปตั้งใจก่อนอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวผมจะแต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมก็จะไม่ทิ้งคนดูนะผมก็จะทำคลิปให้คนดูด้วยครับผมขอพักผ่อนนะครับนะเออให้มันจบที่พี่เปอร์แฮชแท็กเลยให้มันจบที่พี่เปอร์ใช่ไหมครับพี่เปอร์
ให้มันจบให้มันจบที่รุ่นเรา
เออให้มันจบที่รุ่นเรานะครับพอทีนึงนะครับผมเหนื่อยแล้วนะครับขอพักผ่อนก่อนเรื่องการหนึ่งหนึ่ง
อืมชิโร่แก่แล้วนะ
นะครับแล้วผมแพ้ ใช่ครับเออใช่ครับพี่เปอร์
<laughs>
เดี๋ยวให้ให้ส่งต่อให้พี่เปอร์แทนพี่เปอร์เป็นหน้าใหม่ไฟแรงให้ต่อพี่เปอร์แทน
เอ๊ะ
ใช
ผมครับชิโร่
่ นะครับผมอ่ะพี่เปอร์มีอะไรจะฝากก่อนไปไหมครับรูหนึ่ง
อืมฝากกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ด้วย
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรา
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าพี่เปอร์จะตึงแค่ไหนผมบอกแล้วพี่เปอร์ตึงมากนะครับตั้งแต่สู้มาคือพี่เปอร์ตึงสุดๆนะครับผม
เรา
โอเคเดี๋ยวดูเดือดแค่ไหนไปไปดูกันนะครับผม
เฮ้ยไม่ได้สู้กับชิโร่นานว่ะไอ้เชี่ยเอ้ย
เออจริงพี่
แพ้แน่นอนเลยชิโร่แม่งตึงจัด
ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว
โอ้ยปิงว่ะไม่ใช่ปิงดิมันแหลกผลดาร์ก
เออแหลกพี่แหลกใช่ อุ้ยแหลกโอ้โห
โอ้ยแหลกจริง เฮ้ย โอ้ยชิโร่แม่งเร็วอ่ะ
อุ้ย อุ้ยทำได้ไงวะเนี่ย
เมื่อกี้พี่แค่แบบยืนนิ่งๆไงพี่รู้ไงว่าชิโร่จะตีโดน
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยเกินไปไหม
<laughs> เกินไปมุ้ย อุ้ย
เออโดบูซี่เป็นไงล่ะ อืม
<laughs>
เกินไปเกินไป อ้าวโดบูซี่
อุ้ยโดนโดน skill บูซี่
อ้าวนี่ไง เกินไปว่าโอ้ยชิโร่เกินไป
อุ้ย
ว่าต้องเล่นหน้าจอเต็มแล้วไม่ไหว เอ้า
เอ้าโดนคู่อ่ะ
อืมมันจะซิทคอมเกิน
เอ้ยเอ้า ทำไมเอ็กซ์ผมไม่ออกวะ
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร ที่ล็อกไว้
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ล็อกไว้ว่ะ
รู้ใจกันนั้นเนี่ย
อุ้ย
เอาอีกแก
เอ้า อุ้ย
เฮ้ยทำไมดูดไม่โดนวะ
อุ้ย
เอ้า
อุ้ยไม่โดน โอ้โหเคนพี่หลบว่ะ
เฮ้ย เร็วเกินว่ามันสู้นานกว่าปกติวะเนี่ย
น่าเลยพี่ อุ้ย อุ้ย
เนี่ยแหละมันเป็นสูตรในชิโร่
โอ้โหเจอพี่ดูดนายเคนแตกเลยเมื่อกี้
โดนนะ
อุ้ยโดนนะโดนอีกแล้วผมเนี่ย
แบบ โอ้โหทำไมแซดโดนทุกรอบเลยวะเนี่ย
เอออะไรวะเนี่ยพี่เปอร์ บัฟพี่แม็กไหนวะเนี่ย
พี่บอด
อุ้ยโอ้โหเคนแตก
โอ้
โอ้ย
ยชนะชิโร่อ่ะโคตรเอาอ่ะ
โอ้โห
ชิโร่แม่งคือ
เอาจัดว่ะพี่ขออีกรอบได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
โอเค
เฮ้ยทำไมเอ็กซ์ไม่ออก
อ้าวค้างเหรอพี่เมื่อกี้เกมค้าง
ใช่
อ้าวเฮ้ยไม่โดนได้ไงอะ อะไรวะเนี่ย เอา
เฮ้ยโอ้โหเกินไป โดนเล่นละโดนเล่นละเออ
อุ้ยบูซี่
เอ้าโอ้โห โอ้ย โอ้เร็วมาก เอ้าโดนอีกโอ้โห ไม่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
มงดักมงดักพี่ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยโดน โอ้โห
รอดชีวิต ไม่ได้แล้วไม่ได้
อุ้ย
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยโดนอีก
เอ้า เรียบร้อย โดนได้ไงวะเนี่ย
เกิน เฮ้ยอย่า
เอ้ย
เอาไม่โดนนี่ไงเอาโดนตีเลยไม่งั้น เอา จะโดน
อุ้ยเปิดข้างว่ะรอบนี้
เกินไปว่ะชิโร่
<laughs>
โอ้โห ยังโดนอีก
โอ้ยบูซี่ อุ้ยโอ้ยไม่โดน
โอ้ยฉากสวยๆเอ้า
เอ้าเรียบร้อย
What the fuck
โอ้แต่แคปดักไว้
มันได้ยังไง อันนี้ชิโร่ปรับ fast mode ไหมเล่น
ปรับครับผมไม่งั้นเล่นไม่ไหวจริงกระตุกมาก
อ๋อเข้าใจละแต่แบบอัดคลิปนี่ก็คือไม่ปรับใช่ไหม
อ่าถ้าเกิดแบบมันไม่ไหวจริงก็ก็ต้องปรับอะพี่เพราะมันปัจจุบันมันต้องปรับ
อ๋อ
โอ้โห
อย่าเด็กคอนเลย
เรียบร้อยเลยเมื่อกี้
เฮ้ยดูโดรนนะ
โดนได้ไงวะน่ะ ยังงงเลย เอาเฮ้ย
อืม เอ้า what the fuck ภาพมันอยู่ๆภาพมันก็ตัดไปตอนที่พี่โดนเลย
<laughs> หนักจริงพี่ Blox Fruits เนี่ย
เออ
เฮ้ย โห
โอ้ มันไม่ติดอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
เอาโดนอีกทำไมมันโดนบ่อยอย่างวะไอ้ skill นี่
เออจริงพี่โดนบ่อยมากเลย
เอาเยอะเอาเว้ยไม่โดน
อุ้ยไม่โดน
โอ้ยไม่ตายว่ะ
อุ้ยไม่โดนอุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เปอร์ดวงแข็งมากเลย
อ๋อ
เอ้ย เอ้ยโอ้เรียบร้อย
โอ้ ย โคตรสวยเลย
โอ้ โคตรนาน โอ้ โคตรตึงโอเคครับผมแล้วสำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับนะขอบคุณพี่เปอร์มากนะครับผมพี่เปอร์นะครับผม
ครับ
อยากทิ้งช่องทางอะไรไหมครับพี่เปอร์เต็มที่เลยครับผม
อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ผมได้นะครับ เปอร์คุง แซดด้วยนั่นแหละ
โอเคครับผมแล้วก็ฝากติดตามให้พี่เปอร์ด้วยนะครับและช่วยติดตามให้พี่เปอร์เยอะๆนะเพราะพี่เปอร์ช่วงนี้กำลังมาแรงแล้วไปฝากพี่เปอร์ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วผมก็จะลงคลิปใหม่ให้นะครับนะถึงจะ ไม่ได้จริงจังเรื่องไอ้ด้านการหนึ่งกับยูทูบเบอร์คนอื่นแล้วนะครับแต่ก็จะลงคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่อย่างนี้นะครับนะรับชมความสนุกสนานของผมไปเรื่อยๆนะครับอย่าทิ้งชิโร่ใจเกเรเข้าใจไหมนะครับผมยังใจเกเรอยู่นะครับผม <laughs> ยังไม่ใช่ละ
จะเก
<laughs> นะครับผมนะ
เราชอบ
โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่นะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ขอบคุณเปอร์มากผมครับ
อือฮึ ครับ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ